ทำดีอย่างไรจึงจะได้ดี อี พี สาม อ่านี่ก็จะเป็นการต่อเนื่องกันมาโน่นแหละตั้งแต่ การทำดีทำไมทำดีไม่ได้ดี อี พี หนึ่งก็บอกว่าเป็นอินโทรว่า มีทานสิทานก็คือใช้อนุบุพพิคาถาซึ่งก็เป็นทานและก็สวรรค์นะที่ยกตัวอย่างเรื่องทานก็คือเรื่องเจตนาเรื่องเจตนาในการทำทานว่าทานอยู่เจตนา ทำดีแล้วหวังผลเนี่ยก็เป็นชั้นจาตุมหาชิกาเนี่ยเป็น เทียบสวรรค์อาจจะทำตัวสวรรค์ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งคราวนี้ก็ พอหลังจากนั้นก็มา อี พี สอง อี พี สองก็เน้นไปที่ศีลคือข้อห้ามหรือกฎกติกามารยาทว่าให้ประพฤติ ตามกฎกติกาของสังคมเนี่ย อย่างสังคมของพุทธของพุทธเราเนี่ยก็ใช้ศีลเนี่ยศีล รักษาศีลเนี่ยซึ่งเป็นศีลห้า ศีลห้าจริงๆแล้วก็ศีลมาตรฐานเนี่ยมันมีอยู่สี่ข้อมาจากเดิมแล้วแหละมาจากเดิมสี่ข้อแต่ว่าศีลที่มาปฏิรูปขึ้นมาใหม่ก็เป็นศีลห้าเนี่ยอย่างที่ มีในในพุทธศาสนาของเรา แล้วก็ เล่าเรื่องศีลไปแล้วนะ อีกอันหนึ่งก็คือการทำดีอย่างไรจึงจะได้ดีใน อี พี สามนี้ก็จะเป็น ตัวคุณธรรมนะให้ทำค่ะเนี่ยอ่าเมื่อกี้นี่ข้อห้ามนะศีลเนี่ยเป็นข้อห้ามอันนี้จะเป็นมงคลสามสิบแปดประการนี้ให้ทำนะให้ทำ มงคลสามสิบแปดประการเนี่ยยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง อ่ามันมีเยอะนะสามสิบแปดก็จะเล่าให้ฟังเฉพาะที่มันอ่าที่มันพอที่จะเล่าได้นะให้ทันเวลาก็แล้วกันให้มัน อาจจะไม่ครบถึงสามสิบแปดประการ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะเคยได้ยินพระที่มันไป เทศนะหรือว่าไปแสดงธรรมเนี่ย ถึงบทอาเสวนาจะพาลานางบัณฑิตานันจะเสวนา บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ยนี่อันนี้คือบทที่ เราเอามาทำน้ำมนต์ซะอีกนะ เราก็จะทางผู้ที่เอามาทำมาทำน้ำมนต์เป็นเรื่องของ ความดีนะซึ่งเอาไปใส่ในมันก็ผสมกันนะวัฒนธรรมผสมกันมา แต่ว่า ไอ้ที่ในเนื้อหาของไอ้มงคลสามสิบแปดประการเนี่ยคือเป็นการทำดีนะ อันนี้แหละคือทำดีที่พระพุทธเจ้าแนะนำนะหรือว่าในบาลีแนะนำไว้สามสิบแปดประการนะ อย่างอเสวนาจะพาลานางเนี่ย ไม่คบคนพาลให้คบบัณฑิตอย่างเงี้ยให้คบบัณฑิตคือบัณฑิตานันจะเสวนา คือ คุณไม่ควรจะเป็นคนคบที่คนที่พาลคนที่เป็นภาระคือพาลเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าคนที่ เป็นกิ่งมะเร็งเกเรอะไรต่างๆนะคนที่มันเป็นภาระนะภาระภาระ ภารานังภาระเนี่ยเป็นคนที่เป็นภาระที่เราจะต้องไปดูแลอะไรเลี้ยงดูอะไรก็ด้วยหรือว่า ไปเป็นคนพาลด้วยนั่นแหละเป็นคนที่มีภาระคนที่เป็นภาระกับเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคบคนพาลอย่างนั้นนะ คราวนี้บัณฑิตานันจะเสียนะบูชาจะบูชนียานัง คือการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเนี่ย คำว่าบูชาเนี่ยมันไม่ใช่ไอเราเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเหมือนกับเอามาบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วไอ้การบูชาเนี่ยไอ้แบบไอ้ตัวบูชาเนี่ยคือแปลว่าเอ่อรู้หรือว่าเห็นหรือว่าไอ้ไอ้ที่เขาที่เขาทำมา ที่เขาสอนก็ดีที่เขาทำคือเอาตัวเขามาเป็นเยี่ยงอย่าง คือให้ปฏิบัติตามบุคคลที่เราไอ้ที่เป็นเยี่ยงอย่างกับเราอ่ะบุบุคคลที่ที่ควรเป็นเยี่ยงอย่างอย่างพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะเออเราควรจะเอามาบูชาเพราะว่าไม่ใช่มาบูชาโดยไหว้ธูปเทียนบูชาอะไรอย่างนี้มันก็เป็นบูชาเนี่ยแต่มันเป็นอมิตรบูชาพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ ไอ้การปฏิบัติการที่จะมาบูชาท่านอย่างดีเนี่ยคือการปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ไม่ใช่ไปเอาดอกไม้มาบูชาดอกไม้ของหอมอะไรมาบูชาเนี่ยมันก็มันก็ดี <laughs> มันก็เป็นการระลึกถึงในจิตแต่ว่าปฏิบัตินะปฏิบัติตามคือท่านปฏิบัติยังไงท่านบอกความปฏิบัติว่าให้มัน ทำมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ยนะให้เรียนรู้อริยสัจสี่นะรู้อริยสัจสี่นี่ก็ไม่ใช่รู้แต่ว่าไอ้ฟังอ่านมาทุกเหตุของทุกข์ <laughs> ความดับทุกข์แล้วก็มรรคอย่างเงี้ยมันอันนั้นมันก็เป็นความรู้เขาเรียกว่าสุตตมยปัญญา แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำมันก็คือต้องไปเรียนรู้ว่ามันทำยังไงแล้วเอาไปปฏิบัตินะนี่คือความหมายนะ จากนั้นก็เรียกว่าปัจจรูปเทสวาโสจาบุเพกตาบอันนี้ก็คือบอกว่าเอ่อให้เราเนี่ยไอ อยู่ในให้ไปเลือกอยู่ในประเทศหรือว่าที่มีสภาวะแวดล้อมสภาวะแวดล้อมที่ ที่มันไม่ ไม่เดือดร้อนอ่ะอย่างอย่างอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยเลือกเลือกอยู่เมืองไทยไม่มีไม่มีสงครามเนี่ยจะมีสงครามกับเขมรบ้างเล็กน้อยปรับไปแต่ว่าที่อื่นมันเดือดร้อนเนี่ยอย่างอยู่ที่อื่นมันแล้งแค้นอะไรเงี้ยหาอยู่ในประเทศที่มันมีความเหมาะสมหาที่เหมาะสมอะไรเนี่ย อัตตาสัมมาปณิธิจารก็คือให้ปฏิพฤติตัวเสมอต้นเสมอปลายไงนะ อ่าอย่าง คราวนี้ก็เป็นพหุสัจจะจสิปัจจะเนี่ยก็คืออันเนี้ยที่บอกว่าการควรเรียนรู้วิชาเลี้ยงชีพของตัวเองเนี่ยให้มันมีความเชี่ยวชาญ <laughs> ให้มันสามารถจะเลี้ยงชีพตัวเองได้คือ คือให้เราเลี้ยงชีพตัวเองได้ ความหมายว่าไอ้ไอ้การไอ้เขาเรียกว่าพหุสัจจะจสิปัจจะคือให้เรียนรู้ศิลปะวิชาชีพเนี่ยวินโยจสุขิจิโตให้มีวินัยในการ คือให้มีวินัยในการทำงานน่ะสุขิจิโตสุขิจิโต ให้มีวินัยในการทำงาน <laughs> อย่างนี้นะ สุภาษิตาจยาวาจาเนี่ยให้มีวาจาสุภาษิตคือให้เป็นคนที่มีสัจจะ พูดเนี่ยมีสัจจะ อันนี้ก็จะรวมใน ถ้าเป็นตัวรักษาศีลก็คือศีลข้อสี่ศีลข้อสี่คือเวลาพูดแล้วพูดให้มีสัจจะอย่าพูดโกหกอย่าพูดคำหยาเพ้อเจ้อส่อเสียดนี่คือข้อห้ามแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือให้คุณพูดอย่างมีสัจจะเป็นความจริงเป็นที่น่าเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ความหมายเนี่ย จากนั้นก็มามาเป็นเลี้ยงดูบิดามารดาใช่ไหมเลี้ยงดูมาตาปิตุอุปทานัง ปุตตาทารัตปุตปุตตะทารัตสังคโหเลี้ยงดูบิดามารดาดูแลเลี้ยงดูบุตร บุตรและภรรยาเนี่ยสงเคราะห์บุตรและภรรยา สงเคราะห์ญาตินะมีสงเคราะห์ญาติก็มี ทานันจะธรรมจริยาจะเนี่ยก็คือเป็นการทานและก็ปฏิบัติเกิดธรรมจริยา คือมีการเป็นปฏิบัติธรรมอยู่อยู่ตามตามการเนี่ยก็จะมีไอ้ฟังธรรมตามการแล้วก็มีให้ปฏิบัติด้วยนะมีการทาน ทานนะจะธรรมจริยาคือ ทานอ่าที่ไอ อี พี ที่ผ่านมาน่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทานนะไปดู อี พี ที่ผ่านมา อี พี ที่หนึ่งแล้วกัน อี พี เกี่ยวกับเรื่องทาน ต่อมาก็จะเป็น ยานัน ยาตกานันจะสังคหูเนี่ยไหมการสงเคราะห์ญาติ คือก็ต้องสงเคราะห์ญาติอันนี้เอามายกตัวอย่างมาให้ไอ้ที่อยู่ในไอ้ ปกของเราเนี่ยแล้วก็จะแค่บอกว่ามีอะไรบ้างนะที่ที่สมควรนะจะสิ่งที่ท่านอยากจะรู้ว่า เราจะทำดีอย่างไรถึงจะได้ผลดีเนี่ยคือมงคลสามสิบแปดก็ไล่มาเลยนะตั้งแต่ คบไม่คบอาเสียวนาจะพาลานังไม่คบไปคนพาลคบบัณฑิตอะไรเงี้ยนะไม่คบคนพาลคบบัณฑิต บูชาบุคคลควรบูชาคือปฏิบัติตามบุคคลที่เรา เราเห็นเป็นรูปแบบอย่างพระพุทธเจ้าเป็นต้นนะ ปฏิบัติตามท่านปฏิบัติตามที่คำสอนของท่านอย่างเงี้ยนะความหมาย นอกจากนั้นก็ยังมีอีกเยอะนะอย่างกรณี อนวัชชานินิกรรมานีเนี่ยอย่าไปคือ คืออย่าทิ้งงานทิ้งการคือให้ทำให้เสร็จอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะความหมายนะเนี่ยถ้าคุณไม่ผัดวันประกันพรุ่งนี่ก็คือ นี่นี่อันนี้ก็เป็นเป็นการทำดีนะการทำดีถ้าเราไม่ผัดวันประกันคือทำงานให้เสร็จ เนี่ยทำงานรีบเร่งทำงานให้เสร็จให้เสร็จตามวันตามกำหนดตามเวลาเข้ามาน่ะทำงานให้เสร็จอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งอ่าอันนี้ก็มีนะอ่ามีอ่านอกจากนั้นก็ยังมีอัปปมาโดจะทำเมสุอย่างเงี้ยนะ คือ อย่าประมาทในธรรม ในธรรมก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่าที่ท่านบัญญัติไว้เนี่ยอย่าอย่าได้ประมาทให้ให้ปฏิบัติตาม ประมาทนี่ไม่ใช่ว่าไปเหยียดหยามดูถูกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะไอ้เหยียดหยามดูถูกกันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่าอย่าประมาทคืออย่าไปลืมทำตามที่ ที่พระพุทธเจ้าท่านท่านตรัสไว้อันนี้ในความหมาย คือให้มีการทำตามคำฟังธรรมตามกาลนะฟังตามกาลก็คือ กาเลนะธัมมาสาวนังเนี่ย เอตัมมังคลมุตตมังอย่างนี้นะอันนี้ก็คือ ก็คือสิ่งที่ท่านบอกไว้ใน ในในนี้นะก็มีคารโวจะนินิวาโตจะคารโวจะนิวาโตจะ สันตุทีจักตัญญุตาคือ คุณจะควรจะต้องมีสัมมาคารวะ อ่า คือควรจะมีความนอบน้อมอ่ามีความนอบน้อมอ่าอ่าสันตุทีจักตัญญุตาคือมีความกตัญญู มีความกตัญญู อยู่อย่างสันโดษก็สันโดษเนี่ยไม่ใช่ไปอยู่คนเดียวนะอยู่ด้วยความสงบ ไม่ไม่ไปละลานไม่ใครไปบุกรุกไปว่าใครอะไรเงี้ยอยู่อย่างอยู่อย่างสันสันติอยู่อย่างสันติสันตุถีเนี่ยก็คืออยู่อย่างสันโดษหรือว่าอยู่อย่างสงบเนี่ยประมาณอย่างนั้นนะนะไม่ต้องไปรบกวนใครแล้วก็ กตัญญูนะกตัญญูตากตัญญูคือกตัญกตัญญูคือรู้คุณ อ่ารู้คุณก็ตามเวทีก็ตอบแทนคุณคืออย่างน้อยนี่คือต้องรู้คุณก่อน <laughs> รู้คุณก่อน เอามาขันติจะโซวจะสตาก็มีนะขันติก็คือให้มีความอดทนอ่า ให้มีความอดทนเอ่อสวาโซเอ่อสขันติจะโซสวาโซจาเนี่ยคือให้มีความอดทนซึ่งมันเป็นความอดทนนั้นมันเป็นความงามคือ อ่าใครเคยได้ยินไอ้ธรรมะที่ ทำให้คนเนี่ยเป็นมนุษย์ ทำให้คนเนี่ยจากคนที่เป็นสัตว์เนี่ยให้เป็นมนุษย์เนี่ยเป็นคนที่มีใจสูงเนี่ยคือขันติโสรจะ ขันติโสรจะเนี่ยคือถ้าเรามีขันติเนี่ยมันจะทำให้เกิดความงาม มันจะเกิดให้ทำให้เราเอ่อ มีมีคุณธรรมในเรียกว่าความเป็นความดีคุณคุณธรรมเป็นความดี คือขันตินี่เป็นสุดยอดของของธรรมะคือมีความอดทน อดทนอดกลั้นต่อเอ่อเสียงที่เขามา ด่าอดทนอดกลั้นทางกายในการทำการทำงานอย่างหนักการเก็บออมเงินการ รักษา ร่างกายอะไรพวกนี้การเจ็บการ ภาคเพียรในการปฏิบัติธรรมต่างๆนี่คือต้องใช้ขันติเนี่ยนะนี่ก็ท่านก็พูดกันไว้เนี่ยนอกจากนั้นก็ให้ปฏิบัติธรรมด้วยการตะโปจะพรหมจริยาจะอย่างนี้นะ คือควรที่จะไปประพฤติพรหมจรรย์หรือว่าประพฤติ เอ่อเหมือนกับที่ยกตัวอย่างเรื่องศีลน่ะ เรื่องศีลก็นอกจากที่เราจะถือศีลห้าหรือว่าปฏิบัติตามศีลห้าโดยปกติของชาวพุทธอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ควรจะไปพบทำพรหมจรรย์หรือว่าทำเป็นรูปแบบขึ้นมาอีกก็คือเพิ่มเป็นศีลแปดนะเป็นศีลอุโบสถอย่างเงี้ยนะในอย่างกรณีของศีลที่เล่าให้ฟังอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในมงคลสามสิบแปดประการนี่แหละไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลหรือว่าการทาน ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกา นันจะสังคโหเนี่ยอันนี้ไม่ว่าจะเป็นทานหรือว่าเป็นศีล ก็อยู่ในมงคลสามสิบแปดประการนี่แหละ อยู่ในมงคลสามสิบแปดประการนี่คือการการกระทำการกระทำที่จะ เป็นคนดีที่จะได้ดี ที่จะได้ดี การกระทำแบบมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยทำแล้วได้ดีถ่ายเดียว <laughs> ไปใครสนใจก็ไปหาดูว่าทำอะไรบ้างนะเยอะแยะเลย ทั้งสูงขนาดสูงสุดเลยก็คือ นิพพานะสัจฉิกิริยาจะก็คือ ทำไปเอ่อคือทำไปเพื่อหลุดพ้นเพื่อนิพพานอันนี้คือตัวสูงสุดเลยก็เรียกว่า พุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยสานกรรมปตินี่คือ เมื่อเราสัมผัสในโลกเนี่ยให้ให้เรา ให้เราปฏิบัติเนี่ยเพื่อละโศกเนี่ยอโศกังวิรจังเขมังอย่างนี้นะเอตมังคลมุตตมังนี่คือสิ่งที่ท่านพูดไว้ท่านบอกไว้ว่าเอ่อเมื่อเมื่อเกิดอะไรมาผัสสะในจิตของคุณเนี่ยให้คนให้คนตั้งตั้งใจให้ดีอ่าตั้งจิตให้ดีอ่าอย่าให้มันโศกอ่าให้มันมีความเกษมในจิตใจเนี่ยก็คือเหมือนกับไอ้ ในพระปฏิโมกข์บอกว่าให้ละบาปอ่าให้ละบาปนะให้ทำความดีแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสนะอันนั้นน่ะนี่คือตัวที่ท่าน สรุปไว้ในไอ้ตัว อเสวนาจะพาลาเนี่ยคือมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยเนี่ย นี่คือตัวที่ไปขั้นสูงสุดนะ สามสิบแปดประการเนี่ยไล่ตั้งแต่ อเสวนาจะพาลานังมาแล้วนะก็คือเราไม่คบคนชั่วไม่คบคนพาลมาคบบัณฑิตมาไล่มาจนถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยเมื่อฟังธรรมตามกาลและปฏิบัติธรรมตาม เวลาทำตามพรหมจริยาคือให้ทำเป็นให้ทำตามปฏิบัติธรรมตามรูปแบบ อย่างเงี้ยนะ หรือว่าพอ เราพอปฏิบัติพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยจิตตังยสารกรรมจิตจิตของเราจะจะเขาเรียกว่าจะมั่นคงนี่แล้วก็บอกไว้ อันนี้ก็โดยสรุปว่า เอตานิสานิกัตวานาสัพพัตตมะปราชิตานี่ก็ไปเขาคนไปแปลมันมีหนังสือปรุงหนังสือแปลเยอะแยะนะไปหาดูเอานะซึ่งอันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราทำดีอย่างไรจึงจะได้ดีให้ไปทำตาม มงคลสามสิบแปดประการนี้นะ ซึ่ง ไอ้ตัวมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยรวมมาทั้งหมดเลยตั้งแต่ การเป็นคน แล้วก็ขึ้นไปเป็นมนุษย์ แล้วก็หลุดพ้นเป็น พระอรหันต์หรือว่าไปสู่นิพพานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะใช้มงคลสามสิบแปดนี้แหละทำเป็นตัวเริ่มต้นเขาเรียกว่าแสงทอง